สวัสดีครับคุณผู้ชมเกร็ดเล็กเกร็ดแน็กวันนี้ผมเล็กโชติวันจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวสังขละบุรี เยี่ยมชมวิถีมอญซึ่งเป็นวิถีชีวิตที่เรียบง่ายของชุมชนชาวสังขละบุรีนะครับ ที่สังขละบุรีแห่งนี้ชาวชุมชนยังคงใส่ใจและรักษาประวัติความเป็นมาของตนเองอย่างมั่นคงแข็งแรง และยังคงยึดมั่นในแนวทางแห่งศาสนาพุทธไว้อย่างเข้มแข็งมากครับ ที่สังขละแห่งนี้จะมีวัดวาอารามหลายแห่งนะครับ แต่วัดหนึ่งที่เป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวมอญที่นี่ก็คือ วัดวังวิเวการามครับ ทุกบ้านจะตื่นแต่เช้า มีการเตรียมอาหารเพื่อใส่บาตรกันทุกเช้านะครับ แน่นอนว่านักท่องเที่ยวอย่างพวกเราที่มีโอกาสไปเยี่ยมเยียนที่นี่ก็ได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดี ผมเลยได้มีโอกาสใส่บาตรตอนเช้าร่วมกับชาวชุมชนเขาด้วยครับ ธรรมเนียมปฏิบัติของชาวมอญที่สังขละแห่งนี้ในตอนเช้าหลังจากใส่บาตรกันแล้ว ก็จะมีการเตรียมอาหารไปถวายที่วัดกันด้วยนะครับ ซึ่งจากคำบอกเล่าของเจ้าของบ้านที่ผมไปพักอาศัยนั้นบอกว่า ชาวชุมชนที่นี่จะมีการเตรียมอาหารไปถวายวัดกันเป็นกลุ่ม แบ่งเวรผลัดเปลี่ยนกันไป เพื่อไม่ให้อาหารไปชนกันมากเกินไป และเป็นการช่วยประหยัดให้กับชาวบ้านด้วยทางหนึ่งนะครับ สะพานมอญถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของสังขละบุรีแห่งนี้มีชื่อจริงว่าสะพานอุตมานุสรณ์หรือที่นิยมเรียกกันว่าสะพานมอญนั่นเองครับ เป็นสะพานไม้ที่ยาวที่สุดในประเทศไทย มีความยาวประมาณ แปดร้อยห้าสิบ เมตร และเป็นสะพานไม้ที่ยาวเป็นอันดับสองของโลก รองจากสะพานไม้อูเบงในประเทศพม่าครับ เป็นสะพานที่ข้ามแม่น้ำซองกาเรีย สะพานนี้สร้างขึ้นโดยดำริของหลวงพ่ออุตมะ เจ้าอาวาสวัดวังวิเวการามในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า จนถึง สองพันห้าร้อยสามสิบ โดยใช้แรงงานของชาวมอญ เป็นสะพานไม้ที่ใช้สัญจรไปมาของชาวมอญและชาวไทยที่อาศัยอยู่ในบริเวณนี้นะครับ ปัจจุบันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงแห่งหนึ่งของจังหวัดกาญจนบุรี ก็ที่สะพานมอญที่สังขละแห่งนี้นะครับ ตอนนี้เป็นเวลา ประมาณ เก้าโมงกว่าๆ แดดก็ เรียกได้ว่าหมดหมดเวลาถ่ายภาพแล้วแหละ แต่ว่าบรรยากาศของการท่องเที่ยวก็ยังมีอยู่นะครับ เพียงแต่ว่าช่วงนี้มันไม่ใช่ช่วงที่มันเป็นไฮซีซั่นหรือว่ามันไม่ใช่ฤดูการท่องเที่ยวของของสะพานมอญ ก็เราอาจจะเห็นนักท่องเที่ยวน้อยนะครับ ในภาพที่คุณผู้ชมเห็น แต่ว่า ตอนช่วงเช้าๆ หลังจากที่มีการบิณฑบาตตักบาตร ของพระสงฆ์นะครับ แล้วก็ชุมชนแห่งนี้เขาก็เขาก็มีกิจกรรมให้กับนักท่องเที่ยวได้สามารถที่จะมาร่วมตักบาตร มีการจัดการในเรื่องของการเตรียมข้าว แล้วก็อาหารต่างๆ ข้าวปลาอาหารนะครับ สำหรับให้นักท่องเที่ยวสามารถที่จะตักบาตรให้กับพระสงฆ์ได้ หลังจากผ่านช่วงเวลาตักบาตรตอนเช้าแล้ว สะพานมอญแห่งนี้ก็จะมี จะมีนักท่องเที่ยวมาเดินเที่ยวชมแล้วก็ถ่ายภาพเก็บบรรยากาศตอนเช้าๆกลับไปซึ่งก็เป็นภาพบรรยากาศที่สวยงามนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็อย่างที่เห็นว่ามันมันพ้นช่วงเวลาที่เราจะเดินถ่ายรูปกันแล้ว ก็เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะเดินข้ามไปต่อที่ฝั่งมอญนะครับก็เรากำลังจะไปชมกันต่อที่วัดวังวิเวการามได้ยินมาว่าที่วัดวังวิเวการามเนี่ยเขามีการเรียนการสอนภาษามอญให้กับเด็กๆด้วยแล้วก็จะเปิดสอนแค่ปีละครั้งแต่ว่าปีละครั้งนี่คือก็จะมีพีเรียดอยู่ในช่วงช่วงซัมเมอร์แบบนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าที่วัดวังวิเวการามเขามีการเรียนการสอนภาษามอญกันยังไงไปชมกันต่อเลยครับ การการเรียนการสอนที่ที่วัดแห่งนี้ก็จะเป็นการสอนภาษามอญให้กับเด็กๆภาษามอญเวลาเวลาสอนนี่คือสอนเป็นตัวเขียนหรือว่า
ภาษามอญ ตัวเขียนเขียนด้วยแล้วก็บอกไปด้วยว่าแบบกอไก่
ครับ
ขอไข่ขอขวด
อ๋อ
ของมอภาษามอญโตแล้วครับมีสามสิบห้าตัว
อืม อืมอืมอืม
ทั้งหมด
มีคำถามสงสัยว่าบางคนอาจจะเข้าใจว่า มอญกับพม่าเนี่ยเหมือนกันเป็นภาษาเดียวกันหรือเปล่าหรือว่าเป็นชนชาติเดียวกันหรือเปล่า
ไม่ครับคนละชนชาติพม่าก็พม่า
คนละชนชาติ
พม่าก็คือว่า มอญนี่เขาพูดว่าเกียโต พม่าก็ชักคลายกลับเป็นตามภาษาเขาเนี่ย ข้าวกินขนมสาขนมมันคือว่า ข้าว สาเนี่ยคือว่ากินขนมสาเนี่ยข้าวกิน
อืม
มันคนละภาษากัน
อืม
แต่บาง มีนับถือพุทธเหมือนกัน
อืมอืม
เหมือนคนมอญเรานี่แหละแต่ว่าพูดภาษาไม่เหมือน
อืมอืม เราสอนอะไรเด็กที่นี่บ้างครับ
อ๋อก็ทุกอย่างมันตั้งแต่ อนุบาลอนุบาลเสร็จแล้วก็ปหนึ่ง
อืม อืม
ปหนึ่งปสองปสามก็ไปเหมือนกับหนังสือไทยนั่นแหละ
อืม
ก็เหมือนกันแหละ ช่วงเปิดเทอมโน้นๆก็ เด็กๆก็ขึ้นไปเรียนข้างบนนี่
อืม
เทอมเทอมยาว
แล้วแล้วแล้วที่โรงเรียนโรงเรียนวัดแห่งนี้สอนสอนอะไรบ้างอย่างเช่นสอนภาษามอญหรือว่าสอนวิถีการดำเนินชีวิตหรือว่าสอนวิชาเลขคณิตศาสตร์สอนอะไรครับคุณพี่
ก็แบบ เรียนรู้เรียนรู้เสร็จแล้วก็เราก็ ช่วงเราไปไหนก็เราจะได้รู้แบบอ่านหนังสือเป็นนะ
อ๋ออ่านอ่านภาษามอญได้
อืม อืม อืมภาษามอญได้เพราะว่า
อืม
ช่วงเรามันก็เราไปที่ที่พม่าเนี่ยหนังสือพม่าก็มีหนังสือไทยเออไม่ใช่หนังสือมอญก็มีเราก็ต้องอ่านให้ถูกนะ
อืม
แบบให้เรียนรู้
อ๋อก็คือที่นี่มีการมีการเรียนการสอนสอนกันแต่ภาษามอญล้วนๆ
ให้เรียนรู้ ครับอืม
ใช่ไหมครับวิชาภาษามอญวิชาภาษามอญเลย
ครับ อืมช่วงเอ่อปิดเทอมนู่นก็เด็กเด็กๆก็ขึ้นข้างบนนี่หมด
อืม
เป็นหนังสือมอญ
อืม
ที่โรงเรียนมอญเป็ดแล้วก็ ก็ไปไปเรียนข้างล่างโน่นหนังสือไทย
อืม อืม
สองอย่าง
ภาษามอญกับภาษาพม่ามีความเหมือนหรือแตกต่างกันยังไงครับหลวงพี่
อ๋อคนละอย่างกันครับ ภาษาพม่ามีก็สามสิบสามตัวภาษามอญมีก็สามสิบห้า
อืม
เหมือนก็หนังสือไทยเนี่ยกอไก่ขอไข่ใช่ไหม เนี่ยแต่หนังสือไทยมันเยอะกว่า
อืม
เก้า โต จาบัว จะได้นู่นเนี่ยจะได้ ขบามโต ข้าวปัน
รู้จักกับวิถีชีวิตของชาวมอญมาบ้างกันพอสมควรแล้วนะครับผมจะพาคุณผู้ชมไปชมบรรยากาศการท่องเที่ยวในสังขละบุรีแห่งนี้กันต่อเลยครับ ก็ตอนนี้เราเพิ่งลงจากเรือมานะครับก็อย่างที่เห็นบรรยากาศเมื่อกี้ก็จากที่ฝั่งที่ขึ้นเรือมาแป๊บเดียวเอง ใช้เวลาประมาณ ห้านาทีไม่ถึงใช่ไหมสิบ สิบสิบได้เนาะอืมก็นั่งเรือมาแป๊บหนึ่งตอนนี้เราก็มาถึงที่วัดวังวิเวการามหรือว่าวัดหลวงพ่อเก่านะครับก็ เนี่ยจะมีคือตอนเนี้ยวันเนี้ยวันที่เรามาเนี่ยช่วงช่วงเอ่อต้นเดือนพฤษภาคมก็จะเป็นช่วงที่น้ำลงเต็มที่แล้วก็เราจะได้เห็นวัดจมน้ำที่โผล่พ้นน้ำมาแบบ สมบูรณ์แบบเดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศกันว่าสวยงามแค่ไหน ผู้ชมครับก็ ตอนนี้ก็จบจากที่วัดวิ วัดวังวิเวการามเดี๋ยวเราจะขึ้นเรือโดยสารไปต่อกับอีกสองจุดหมายปลายทางที่ทางเรือเขาจะพาเราไปเที่ยวกันต่อไปที่ไหนบ้างไปชมกันต่อไป คือตอนนี้อากาศร้อนมากเราอยู่ที่วัดศรีสุวรรณก็คือต่อจากที่วัดหลวงพ่ออุตมะเมื่อสักครู่นะครับเราก็นั่งเรือต่อข้ามฝั่งกันมาตรงนี้ก็ เดินขึ้นจากตลิ่งขึ้นมาประมาณสักห้าสิบเมตร นะครับถึงตรงนี้ข้างหน้าที่เราหยุดยืนคุยอยู่ตรงนี้เป็น บันได ที่ต้องเดินฝ่าฟันขึ้นไปจนถึงวัดที่อยู่ด้านบนแต่เชื่อว่าความสูงที่เป็นอุปสรรค ขนาดนี้ถึงแม้มันจะทำให้เราท้อแต่ว่าความสวยงามจะอยู่ปลายทางแน่นอนพร้อมไหมยามอง <laughs> ไปยาธาตุเดินนำ <laughs> เป็นไงบ้างครับคุณผู้ชมครับสวยงามอย่างที่คิดไว้ไหมผมว่ามันคุ้มค่ามากกับการที่เราเดินตากแดดข้ามน้ำข้ามทะเลกันมาถึงตรงนี้นะครับถึงแม้ว่ามันจะต้องเดินขึ้นมาอีกสูงพอสมควรแต่มันก็คุ้มค่ากับความเหนื่อยครับเพราะว่ามันสวยงามจริงๆเดี๋ยวจุดสุดท้ายที่เราจะไปชมกันนะครับก็คือวัดจมน้ำ สวยงามแน่ๆครับ คุณผู้ชมครับที่เห็นอยู่ข้างๆผมในขณะนี้นะครับก็คือวัดจมน้ำหรือว่าวัดกลางน้ำที่เป็น Unseen Thailand ของเรานี่เองวันนี้ก็ พวกเราก็ไม่มีโอกาสที่จะ ลงไปชื่นชมข้างในอย่างใกล้ชิดได้นะครับแต่ว่า ขณะนี้เราก็เราก็ชื่นชมได้อย่างใกล้ชิดเต็มที่แล้วล่ะเพราะว่าคุณลุงเขาก็เทียบเรือมาให้เราจอดกันอยู่ข้างๆเลยทีเดียวนะครับก็หวังว่า เทปพิเศษเกร็ดเล็กเกร็ดแน็กในวันนี้นะครับก็ก็จะได้ให้คุณผู้ชมได้เห็นถึงถึงความงดงามของของ เอ่อวิถีชีวิตแบบชาวมอญของคนสังขละบุรีที่นี่นะครับวันนี้ผมเล็กโชติวันแล้วก็ขอบคุณน้องนางแบบที่ให้เกียรติร่วมรายการกับเราในวันนี้มาเดินทางเป็นแบบถ่ายรูปรวมถึงเอ่อมาเที่ยวด้วยกันก็วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ โอเคคุณลุงไปได้